หนึ่งในภรรยาของโทยะ หญิงสาวผู้มีสีผมและสีตาที่สวยงามราวกับดอกซากุระ หญิงสาวผู้มีเสียงอันไพเราะที่สามารถดึงดูดผู้คนได้ หญิงสาวที่ดูเป็นคนเงียบๆแต่ว่ามีการพูดจาที่ไพเราะนุ่มนวล ตัวละครตัวนั้นก็คือ ราชินีแห่งเสียงเพลงของอาณาจักรบุนฮิล ซากุระ
あ、気に入らないなら別のを。
さくらでいい。ありがとう。あっちは楽しそう。何のお話しているの？
うん、まあ、あなたもそのうち関係するかもな話よ。
สวัสดีครับผมสวัสดีคนด้วยนะครับสุ BasSenpai นะครับกับซีรีส์ของ Isekai wa Smartphone หรือว่าไปต่างโลกกับสมาร์ทโฟนครับ ในครั้งนี้เนี่ยก็เป็นในส่วนของข้อมูลตัวละครอีกแล้วที่ผมจะนำเสนอข้อมูลตัวละครต่างๆภายในเรื่องของอนิเมะเรื่องนั้นๆเองในวันนี้เนี่ยก็เป็นข้อมูลของตัวละครนะครับที่เป็นหนึ่งในภรรยาของโทยะ ที่ปรากฏตัวออกมานะครับในช่วงท้ายของอนิเมะซีซั่นที่2นั่นเอง ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามาเข้าสู่เนื้อหาหรือว่าเข้าสู่ข้อมูลของซากุระกันเลยก่อนที่ตัวละครตัวนี้จะได้กลายเป็นหนึ่งในภรรยาของโทยะก่อนที่ตัวละครตัวนี้จะมีชื่อว่าซากุระเบื้องหลังของตัวละครตัวนี้ ดั้งเดิมแล้วนั้นตัวละครตัวนี้มีชื่อว่าฟอร์เนเซ่ฟอร์เนอุสโดยเธอเกิดในราชวงศ์ของปีศาจโดยเป็นลูกครึ่งระหว่างเผ่าพันธุ์มนุษย์กับเผ่าพันธุ์ปีศาจ โดยมีทางฝั่งของแม่ที่เป็นมนุษย์แต่ทางฝั่งของพ่อเนี่ยเป็นปีศาจตัวของฟาวเนเซ่ตัวของเธอเกิดขึ้นมาโดยที่เธอเนี่ยไม่มีเขาซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของเผ่าพันธุ์ปีศาจซึ่งเผ่าพันธุ์ปีศาจในช่วงเวลานั้นมีค่านิยมตรงที่ว่าเขาเนี่ยเป็นเครื่องพิสูจน์คุณภาพเวทมนต์ของคนคนนั้นที่อยู่ในตระกูลปีศาจการเกิดมาโดยที่ไม่มีเขานั้นเปรียบเสมือนกับข้อบกพร่องของเผ่าพันธุ์ปีศาจเลยก็ว่าได้ตัวของเธอที่เกิดมาโดยที่ไม่มีเขาตั้งแต่แรกทำให้การดำรงอยู่หรือว่าตัวตนของเธอนั้นถูกลบออกไปอย่างง่ายดายแต่ว่าอย่างไรก็ตามเมื่อฟาวเนเซ่นะครับอายุได้ประมาณ10ขวบจู่ๆเธอเนี่ยก็มีเขาที่งอกออกมาซึ่งมันก็หมายความว่าในการที่เขางอกออกมาเนี่ยก็หมายความว่าเธอนั้นมีพลังเวทมนต์ซึ่งพลังเวทของฟาวเนเซ่ที่แสดงออกมาในช่วงเวลานั้นพลังเวทของเธอนั้นมีความเข้มข้นแล้วก็เป็นพลังเวทมนต์ที่มีความสูงส่งกว่าคนอื่นๆ ด้วยความที่เธอนั้นเกิดมาในราชวงศ์ของเผ่าพันธุ์ปีศาจทำให้มันก็จะมีในเรื่องของการสืบทอดราชวงศ์สืบทอดอำนาจนะครับผมของตระกูลเผ่าพันธุ์ปีศาจ แต่ก็เนื่องจากที่ว่าคุณสมบัติในการสืบทอดราชวงศ์นั้นจำเป็นต้องมีพลังเวทที่สูงที่สุดเท่านั้นถึงจะสามารถกลายเป็นเจ้าผู้ปกครองราชวงศ์ได้ โดยเงื่อนไขในการสืบทอดนี้ไม่คำนึงถึงเพศแต่คำนึงถึงเพียงแค่พลังเวทสูงสุดเท่านั้นตัวของฟอร์เนเซ่ซึ่งมีเขางอกออกมาและมีพลังเวทที่สูงที่สุดในช่วงเวลานั้นจึงทำให้เธอเนี่ยสามารถเป็นผู้สมัครในการสืบทอดราชวงศ์คนต่อไปได้ แต่อย่างไรก็ตามแม่ของฟอร์เนเซ่นั้นไม่ชอบความคิดที่ให้เธอเนี่ยกลายเป็นผู้ปกครองคนต่อไปแล้วก็ในทางฝั่งของตระกูลขุนนางอื่นๆเนี่ยก็มีความคิดนะครับที่จะไม่ยอมรับให้ฟอร์เนเซ่เนี่ยได้กลายเป็นกษัตริย์คนต่อไปเหมือนกันมันก็จะมีเรื่องราวของความสับสนวุ่นวายอลหม่านนิดหน่อยในความที่เป็นชนชั้นสูงในความที่มีความเป็นขุนนางแล้วก็มีความที่ว่าชิงดีชิงเด่นกันนะครับผมในการแย่งชิงการสืบทอดอำนาจ จนอยู่มาวันหนึ่งได้มีนักฆ่าคนหนึ่งจากยูรอนที่ต้องการที่จะมาฆ่าตัวของฟาวเนเซ่ในตอนที่นักฆ่าได้มีการตามล่าตามฆ่าเธอนั้นตัวของฟาวเนเซ่สูญเสียมือขวาและขาข้างขวาท่อนล่างไปในขณะที่ป้องกันตัวและเธอก็ได้หายตัวไปหลังจากที่มีการระเบิดฆ่าตัวตายโดยทุกๆคนที่อยู่ในอาณาจักรปีศาจเซโนอาสเนี่ยต่างคิดว่าตัวของฟาวเนเซ่เนี่ยได้ตายไปแล้วเพราะมีเพียงแค่ขาขวาท่อนล่างแล้วก็มือขวาของเธอเท่านั้นที่ถูกพบในส่วนของปราสาททำให้ทุกๆคนเนี่ยต่างคิดว่าฟอร์เนเซ่เนี่ยได้ตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ในความเป็นจริงแล้วตัวของฟอร์เนเซ่นั้นยังไม่ตายเธอนั้นอยู่ในสภาพที่ทรุดโทรมไปอย่างมากหลังจากที่เธอเนี่ยใช้ teleport ในการหลบหนีออกมาในตอนที่ฟอร์เนเซ่ได้ทำการหลบหนีออกมานั้นตัวเธอนั้นใช้พลังเวททั้งหมดของเธอในการใช้เวทมนต์ teleport ในระยะทางที่ไกลมากๆทำให้เมื่อถึงจุดหมายในการ teleport แล้วเธอจึงสูญเสียเขาและปรากฏตัวในรูปแบบของมนุษย์แต่ว่าก็จะอยู่ในสภาพที่จะตายแหล่ไม่ตายไหลอยู่แล้วนะครับเนื่องจากสูญเสียเลือดจำนวนมากตัวของโทยะที่ได้มีการสังเกตเห็นตัวของโทยะจึงรีบเข้ามาหาเธอและช่วยชีวิตเธอครับ หลังจากนั้นโทยะเนี่ยก็ได้นำร่างเธอเนี่ยไปยังห้องเล่นแร่แปรธาตุแห่งบาบิโลนในการสร้างแขนขาที่หายไปเนี่ยให้งอกขึ้นมาใหม่ครับ แต่เมื่อเวลาต่อมาเมื่อเธอตื่นจากอาการหลับไหลเมื่อเธอตื่นขึ้นเนี่ยก็ดูเหมือนว่าเธอเนี่ยจะสูญเสียความทรงจำไปโดยเธอเนี่ยจำไม่ได้ว่าเธอเนี่ยมาจากที่ไหนเป็นลูกของใครหรือว่ามีชื่ออะไรตัวโทยะจึงได้ตั้งชื่อให้กับเธอว่าซากุระ โดยเขาเนี่ยมองจากสีตาแล้วก็สีผมของเธอที่มีความสีชมพูงดงามราวกับดอกซากุระ หลังจากนั้นเนี่ยตัวของซากุระนะครับผมก็จะเตร็ดเตร่อยู่ในอาณาจักรบุนฮิลนี่แหละถึงแม้ว่าเธอเนี่ยจะไม่มีความทรงจำแต่ว่าเธอเนี่ยก็มีคนที่คอยอยู่เคียงข้างเธอทั้งตัวของลีนตัวของโทยะแล้วก็เจ้าสาวคนอื่นของโทยะอีกด้วยทำให้เธอเนี่ยสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้นะครับถึงแม้ว่าจะไม่มีความทรงจำอะไรเลย จนอยู่มาในวันหนึ่งในช่วงของเทศกาลของอาณาจักรบุนฮิลตัวซากุระได้มีการร้องเพลงในช่วงของเทศกาลในครั้งนี้แต่ก็มีความบังเอิญตรงที่ว่าหนึ่งในอัศวินใหม่คนล่าสุดอย่างสไปก้าเฟนเนลเนี่ยตัวเขาจำความสามารถในการร้องเพลงของซากุระได้และเขาเนี่ยก็เชื่อว่าซากุระเนี่ยน่าจะเป็นเจ้าหญิงผู้ล่วงลับของอาณาจักรปีศาจเซโนอาสซึ่งอาณาจักรปีศาจเซโนอาสเนี่ยก็มีหลายๆชื่อนะครับที่เราจะเรียกกันทั้งเซโนอาสเซนอสเซโนอาแต่ผมจะเรียกเซโนอาสละกันมันเท่ดีแล้วหลังจากนั้นตัวของซากุระก็จะได้มีการฟื้นคืนความทรงจำอีกด้วยโดยการใช้เวทมนต์ไร้ธาตุอย่าง recall ในการฟื้นคืนความทรงจำในการดูความทรงจำในอดีตนั่นเองครับ เมื่อตัวของซากุระได้ความทรงจำกลับคืนมาแล้วตัวของเธอเนี่ยจึงตัดสินใจเดินทางกลับไปยังอาณาจักรปีศาจและตัดสินใจที่จะไปพบแม่ของเธออีกครั้งหนึ่งโดยเธอเนี่ยก็เดินทางกลับอาณาจักรปีศาจพร้อมกับโทยะนั่นเอง หลังจากที่โทยะได้มีการทำให้ความปรารถนาของเธอเป็นจริงในหลายๆอย่างทั้งในการเดินทางกลับไปยังอาณาจักรปีศาจในการให้ซากุระเนี่ยกลับไปพบกับแม่อีกครั้งหนึ่งและก็ได้มีการช่วยเหลือเธอต่างๆนานานะครับผมภายในเหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้หลังจากนั้นเนี่ยตัวของซากุระนะครับก็ตกหลุมรักโทยะจากความใจดีของเขาแล้วก็ซากุระเนี่ยยังเลือกใช้ชื่อที่โทยะตั้งให้เธออีกด้วยถึงแม้ว่าเธอเนี่ยจะมีความทรงจำกลับคืนมาแล้วสามารถเลือกใช้ชื่อดั้งเดิมก็สามารถใช้ได้แต่ถึงแม้จะเป็นอย่างนั้นเธอยังเลือกใช้ชื่อว่าซากุระอยู่ดีนะครับทำให้ในภายหลังจากนั้นเนี่ยตัวซากุระจะได้กลายเป็นคู่หมั้นคนที่9และก็ได้กลายเป็นภรรยาคนสุดท้ายของโทยะครับแล้วก็หลังจากที่โทยะนะครับได้แต่งงานอย่างเป็นทางการและแต่งงานกับเจ้าสาวทุกคนตัวของซากุระนะครับจะได้กลายเป็นราชินีลำดับที่6ของอาณาจักรบุนฮิลครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยตัวของซากุระนะครับก็มีลูกคนหนึ่งกับโทยะด้วย ก็คือน้องโมจิซึกิโยชิโนะโยชิโนะเนี่ยก็เป็นเจ้าหญิงลำดับที่ 4 แห่งอาณาจักรบุนฮิลจะเป็นลูกสาวที่มีความคลับคล้ายคลับคลานะครับกับทั้งพ่อและแม่เลย ถึงแม้สีผมและสีตาเนี่ยจะมีความเหมือนแม่ แต่ว่าก็จะมีความที่หน้าตาแล้วก็สีผิวเนี่ยจะมีความเหมือนพ่อ และหลังจากนั้นตัวของซากุระก็จะอยู่เคียงข้างโทยะนะครับผมในฐานะของราชินีคนหนึ่งของอาณาจักรบุนฮิลนั่นเองครับนี่คือเบื้องหลังของตัวละครซากุระครับ ก็ถ้าหากใครนะครับอยากติดตามเรื่องราวหลังจากนี้ของซากุระได้เนี่ยก็จะมีเพียงแค่ choice ไม่กี่ choice เท่านั้นเอง เนื่องจากที่ว่าตัวอนิเมะนะครับผมทำไม่ถึงในช่วงที่ว่าซากุระเนี่ยฟื้นความทรงจำกลับคืนมา หรือว่าซากุระเนี่ยกลับคืนสู่บ้านเกิด เพราะเหตุนี้นะครับในการที่จะดูเรื่องราวหลังจากนี้ของซากุระเนี่ยก็จะมีทั้งในฉบับของ light novel นั่นเองครับ ส่วนในฉบับของมังงะเนี่ยก็มันไปได้ไม่ไกลสักเท่าไหร่นะครับอาจจะไม่ถึงช่วงนั้นก็ได้ ซึ่งเบื้องหลังที่ผมได้พูดไปเนี่ยก็จะเป็นเบื้องหลังเพียงแค่คร่าวๆนะครับไม่ได้แบบเบื้องหลังเต็มๆนะว่า ใครทำอะไรที่ไหนอะไรบ้างในช่วงเวลาไหน แต่ก็จะเป็นในเรื่องของการบรรยายเรื่องราวไปเฉยๆนะครับมีการใส่สีตีไข่นิดหน่อย เพื่อให้เรื่องราวเนี่ยมันมีความ epic เพิ่มขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ ข้อมูลตัวละครของตัวละครตัวนี้ ตัวละครตัวนี้มีชื่อดั้งเดิมก็คือฟอร์เนเซ่ฟอร์เนอุส โดยเธอเนี่ยก็จะมีชื่อเล่นดังนี้ก็คือตัวของท่านฟาวเน่ แล้วก็จะมีชื่อเล่นว่าซากุระที่เป็นชื่อที่โทยะได้ตั้งให้ โดยเธอเนี่ยเป็นเผ่าพันธุ์นะครับผมระหว่างมนุษย์กับปีศาจ ตัวละครตัวนี้จะมีอายุอยู่ที่ 14 ปี และมีความสูงอยู่ที่ 153 เซนติเมตร สถานะตอนนี้ก็คือยังมีชีวิตอยู่ครับแล้วก็แต่งงานแล้ว โดยเธอเนี่ยก็ทำหน้าที่เป็นสมเด็จพระราชินีแห่งอาณาจักรบุนฮิล ในส่วนของญาติพี่น้องแล้วก็ครอบครัวเนี่ยก็จะมีดังนี้ ก็จะมีตัวของเซการีฟอนเซโนอัสที่เป็นพ่อ แล้วก็จะมีตัวของฟิอานาฟอร์นิอุสที่เป็นแม่ แล้วก็จะมีตัวของฟารอนฟอนเซโนอัสที่เป็นพี่ชายต่างแม่ แล้วตัวของฟิเรียสฟอนเซโนอัสก็เป็นพี่ชายต่างแม่เหมือนกัน ส่วนสามีเนี่ยก็คือตัวของโทยาแล้วก็ลูกสาวที่มีชื่อว่าโยชิโนะ โดยสังกัดที่อยู่ของเธอเนี่ยดั้งเดิมแล้วเนี่ยจะอยู่ที่อาณาจักรปีศาจเซโนอัส ส่วนในปัจจุบันเนี่ยก็อยู่ที่อาณาจักรบุนฮิล โดยคนที่ให้เสียงพากย์ตัวละครซากุระเนี่ยก็คือคุณคูโบตะมิยูครับ รูปร่างของซากุระนั้น ในตอนที่เธอปรากฏตัวครั้งแรกในซีรีส์ ตัวเธอนั้นจะเป็นหญิงสาวที่ผมสีขาวบริสุทธิ์ ซึ่งมีปลายผมที่ม้วนงอไปด้านซ้ายอย่างชัดเจน แล้วก็จะมีดวงตาสีม่วงคู่หนึ่งครับ แต่ต่อมาในภายหลังเนี่ยลักษณะของเธอเนี่ยได้เปลี่ยนไปเล็กน้อย สีผมแล้วก็สีตาของเธอเนี่ยจะมีความเป็นสีแดงอ่อนๆ ซึ่งเป็นสีที่มีความคล้ายคลึงกับดอกซากุระ รูปร่างอีกอย่างหนึ่งของเธอก็คือในตอนที่เธอเนี่ยได้รับเหรียญตัวของเฮนเกนฮิโตมิเนี่ย มันจะเป็นเหรียญที่สามารถเปลี่ยนรูปร่างใบหน้าของเธอแล้วก็เปลี่ยนสีผมของเธอได้ ซึ่งเปลี่ยนจากสีแดงอ่อนๆที่เป็นสีซากุระเนี่ยให้กลายเป็นสีดำทำให้ปีศาจตัวอื่นๆเนี่ยไม่สามารถระบุตัวตนของเธอได้นั่นเองครับ โดยชุดปกติของซากุระเนี่ยจะประกอบไปด้วยชุดเดรสยาว โดยซากุระจะสวมแจ็คเก็ตสีแดงเลือดหมู แล้วก็มีสีขาวที่เปิดด้านล่าง ตัวของเธอนั้นจะสวมรองเท้าแตะสีเงินอีกด้วย แล้วก็หลังจากที่ซากุระเนี่ยได้รับความทรงจำกลับคืนมา ตัวเธอแสดงเห็นนะครับว่าเธอเนี่ยมีเขาคู่หนึ่งนะครับที่อยู่บนหัว ซึ่งตัวของซากุระเนี่ยสามารถปรับแต่งความยาวของเขาได้ตามต้องการเลยตราบใดที่เธอเนี่ยยังมีพลังเวทที่เพียงพอ บุคลิกภาพของซากุระ ซากุระเป็นคนที่พูดจานุ่มนวล โดยซากุระเนี่ยแสดงออกทางอารมณ์น้อยที่สุดเลยนะครับผมในบรรดาสาวๆของโทยะ เธอเนี่ยจะเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดมากนัก แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะสบายๆ ในตอนที่เธอความทรงจำเสื่อม เธอเนี่ยก็มีความชิลๆนะครับผมถึงแม้ว่าเธอเนี่ยจะไม่มีความทรงจำ ซึ่งในบางครั้งเนี่ยก็ดูเหมือนว่าเธอเนี่ยไม่อยากได้ความทรงจำกลับคืนมาด้วยซ้ำ แล้วก็แม้ว่าเธอเนี่ยจะได้ความทรงจำกลับคืนมาแล้ว ตัวซากุระเนี่ยก็ไม่ผูกพันนะครับกับอาณาจักรปีศาจเซนวาส แต่จะมีความผูกพันนะครับกับเพียงแค่แม่ของเธอเท่านั้น นอกจากนี้ตัวซากุระเนี่ยยังเป็นคนที่ค่อนข้างจะเร่งรีบแล้วก็มีความมุ่งมั่น ถึงแม้ในบางครั้งเนี่ยเธอจะค่อนข้างที่จะขวานผ่าซากไปบ้าง นอกจากนี้แล้วตัวของซากุระเนี่ยยังเป็นคนที่ใจดีมากอีกด้วยครับ นี่คือรูปร่างหน้าตาแล้วก็บุคลิกนิสัยนะครับผมของตัวซากุระนั่นเอง ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของพลังและความสามารถของซากุระกันนะครับว่าเธอเนี่ยมีความสามารถอะไรบ้าง ความสามารถที่1 Magic หรือว่าเวทมนต์ตัวของซากุระมีความถนัดทางเวทมนต์ธาตุน้ำธาตุความมืดและก็เวทมนต์ไร้ธาตุครับและนอกจากนี้ตัวของซากุระยังมีพลังเวทที่มหาศาลทำให้เธอเนี่ยสามารถใช้เวทมนต์นะครับที่มีความทรงพลังเป็นอย่างมากได้ ความสามารถที่2 No Magic เวทมนต์ไร้ธาตุตัวของซากุระเนี่ยสามารถใช้เวทมนต์ไร้ธาตุได้นะครับก็คือเวทมนต์ teleport โดย teleport เนี่ยก็เป็นเวทมนต์นะครับผมในการเคลื่อนย้ายระยะไกล แต่ว่าก็จะมีความแตกต่างจาก gate ตรงที่ว่า gate เนี่ยจะเป็นการสร้างประตูนะครับผมในการเชื่อมต่อไปยัง2ฝั่ง แต่การ teleport เนี่ยจะเป็นการเคลื่อนย้ายพริบตานะครับไปยังตำแหน่งที่ผู้ใช้ต้องการ แต่ก็ดูเหมือนว่าซากุระเนี่ยจะมีประสบการณ์ในการควบคุมเวทมนต์นี้น้อยมากๆเลยครับ ความสามารถที่3 Dark Magic เวทมนต์ความมืดด้วยความที่ซากุระนะครับสามารถใช้เวทมนต์ความมืดได้ทำให้ตัวของซากุระมีความสามารถในการอัญเชิญอสูรรับใช้ของเธอเนี่ยออกมาได้ครับ โดยสัตว์อัญเชิญของซากุระเนี่ยก็คือตัวของมิสเตอร์มิสเทนหรือว่านีทาโร่โดยเป็นแมวเผ่าพันธุ์แคสซิสที่รูปร่างของนีทาโร่เนี่ยจะเป็นแมวสีดำรูปร่างคล้ายกับมนุษย์ โดยก็สวมหมวกขนนก มีถุงมือเสื้อคลุมแล้วก็เข็มขัด และนอกจากนี้ยังมีรองเท้าบูทแล้วก็ถือดาบยาวอีกด้วย โดยตัวของนีทาโร่เนี่ยก็จะมีความสามารถนะครับในการสื่อสารกับแมวได้ทำให้สามารถสร้างระบบสื่อสารระบบเฝ้าระวังนะครับกับแมวจรจัดทั่วไปได้ ความสามารถที่ 4 Super Hearing หรือว่าความสามารถในการได้ยินที่สุดยอด หลังจากที่ซากุระเนี่ยได้รับพลังศักดิ์สิทธิ์มาจากโทยะทำให้ตัวของซากุระมีความสามารถในการได้ยินที่เฉียบคมเป็นอย่างมากเลยครับ ความสามารถที่ 5 ทักษะความสามารถทางดนตรี ตัวของซากุระนะครับมีความสามารถที่เป็นเลิศมากๆเลยนะครับในเรื่องของทางดนตรี ตัวซากุระเป็นนักร้องที่มีความน่าทึ่งที่เธอสามารถจำเนื้อหาของเพลงได้หลังจากที่เธอเนี่ยฟังเพียงแค่ครั้งเดียว นี่ก็จะเป็นความสามารถต่างๆนะครับของซากุระนั่นเอง ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของของใช้ต่างๆหรือว่าเครื่องมือต่างๆอาวุธต่างๆของซากุระกันครับ ของใช้อย่างที่1เนี่ยก็คือตัวของรอดไวเซ่รอดไวเซ่เนี่ยเป็น Frame Gear เฉพาะตัวของซากุระ ซึ่งเป็น Frame Gear ประเภทการสนับสนุน โดยสามารถสนับสนุนการต่อสู้นะครับเป็นวงกว้างแล้วก็ต่อสู้จำนวนมากได้ ของใช้อย่างที่2เนี่ยก็คือแหวนแต่งงานครับ ก็จะเป็นแหวนสมบัติศักดิ์สิทธิ์ที่ทำหน้าที่เป็นตัวรับพลังศักดิ์สิทธิ์จากโทยะครับ ในส่วนของของใช้ของซากุระเนี่ยก็จะมีเพียงแค่นี้แหละครับ เนื่องจากที่เธอเนี่ยมีบทค่อนข้างน้อย และเธอเนี่ยก็ปรากฏตัวนะครับค่อนข้างจะท้ายๆของเรื่องเลยทีเดียว ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของความสัมพันธ์ของซากุระเนี่ยกับตัวละครอื่นๆกันดีกว่า ตัวละครที่1ครับก็คือโมจิซึกิโทยะ โทยะเนี่ยเป็นสามีของซากุระ และเขาเนี่ยก็เป็นคนที่ช่วยชีวิตเธอนะครับผมหลังจากที่เธอเนี่ยจะประสบพบเจอกับความตาย และนอกจากนี้ตัวของโทยะเนี่ยยังช่วยเหลือซากุระหลายอย่างมากๆ ทั้งช่วยเหลือในการฟื้นฟูความทรงจำทั้งให้ที่อยู่ ทั้งช่วยเหลือเธอนะครับในการกลับไปพบกับแม่อีกครั้งหนึ่งด้วยความใจดีของโทยะทำให้ซากุระตกหลุมรักเขา และเธอเนี่ยก็ได้เลือกนะครับที่จะกลายเป็นหนึ่งในคู่หมั้นของโทยะ ได้กลายเป็นภรรยาคนสุดท้ายของโทยะนั่นเอง และนอกจากนี้ตรงซากุระยังชอบโมเมนต์นะครับผมในช่วงเวลาที่เธอเนี่ยอยู่กับโทยะ ทั้งโอกาสที่โทยะเนี่ยสอนเพลงให้กับเธอ หรือว่าช่วงเวลานะครับที่ได้มีการเล่นดนตรีด้วยกัน ความสัมพันธ์ที่2เนี่ยก็คือตัวของนีทาโร่ครับหรือว่ามิสเตอร์มิสเทน นีทาโร่เนี่ยภักดีต่อซากุระเป็นลำดับที่1เขาเนี่ยจะปฏิบัติตามคำสั่งของซากุระนะครับโดยที่ไม่ปิดปากอะไรเลย ความสัมพันธ์ที่3เนี่ยก็คือสภาเจ้าสาวครับในฐานะที่ซากุระเนี่ยเป็นหนึ่งในภรรยาของโทยะตัวเธอเนี่ยจะมีส่วนร่วมในการพบปะกับภรรยาคนอื่นๆของโทยะทั้งในการหารือเกี่ยวกับอนาคตของพวกเขา หารือเกี่ยวกับอนาคตของครอบครัว แล้วก็จะมีการแสดงความคิดเห็นนะครับเกี่ยวกับโทยะอีกด้วย ความสัมพันธ์ที่4ก็คือลูเซียริอาเลกุลุส ในช่วงเวลาที่ลูเซียทำอาหารนะครับ ตัวซากุระเนี่ยจะมีความสนุกสนานและก็เพลิดเพลินนะครับกับการทำอาหารของลูเซีย ความสัมพันธ์ที่5เฟียนาฟอร์นิอุส ตัวเฟียนาเนี่ยเป็นแม่ของซากุระครับซากุระรักแม่ของเธอไปอย่างมากเลยในตอนที่ซากุระได้รับความทรงจำกลับคืนมาแล้วสิ่งแรกที่เธอปรารถนาก็คือการได้พบกับแม่ของเธอเท่านั้นเองครับ มันก็เป็นการแสดงเห็นนะครับผมว่าเธอเนี่ยรักแม่มากๆเลยครับ ความสัมพันธ์ต่อไปเนี่ยก็คือสไปก้าเฟนเนลสไปก้าหรือว่าสปิก้าเนี่ยเป็นผู้คุ้มกันส่วนตัวของซากุระนะครับในช่วงเวลาที่เธอเนี่ยอยู่ที่อาณาจักรปีศาจเซนวาสครั้งหนึ่งตัวของสไปก้าเนี่ยเคยอยู่เคียงข้างซากุระมาก่อนแต่ในตอนที่คิดว่าซากุระเนี่ยถูกฆ่าตายเธอเนี่ยจึงถูกเนรเทศออกมาจากประเทศแต่ว่าในภายหลังเนี่ยเธอก็สามารถกลับมาทำหน้าที่ดั้งเดิมของเธอได้หลังจากที่ได้พบว่าซากุระเนี่ยยังมีชีวิตอยู่นะครับที่อาณาจักรบุนฮิล ก็ทำให้ตัวของสไปก้าเนี่ยได้กลายเป็นผู้คุ้มกันส่วนตัวของซากุระต่อไป นี่คือความสัมพันธ์ของซากุระนะครับกับตัวละครอื่นๆนั่นเอง ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะเพิ่มเติมส่วนเสริมหรือเรื่องบางอย่างนะครับที่มีความเกี่ยวข้องกับซากุระสักเล็กน้อยละกัน ส่วนเสริมเรื่องที่1ก็คือนามสกุลของซากุระที่มีชื่อว่าฟอร์เนอุสเนี่ย ในทางของปีศาจนะครับมันจะเป็นชื่อของมาควิสปีศาจที่มีความยิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับในนรกซึ่งในทางของปีศาจวิทยาแล้วเนี่ยมันก็จะมีความเกี่ยวข้องกับอามอนด้วยนะครับซึ่งอามอนเนี่ยก็เป็นหนึ่งในปีศาจที่ปกครองนรกแล้วก็เป็นวิญญาณลำดับที่7นะครับของโกเอเทียโดยก็จะเป็นปีศาจแห่งชีวิตและการสืบพันธุ์ครับ ส่วนเสริมเรื่องที่2ตัวซากุระจะสวมสัญลักษณ์ทางดาราศาสตร์ดวงอาทิตย์นะครับบนจี้ของเธอ ส่วนเสริมเรื่องที่3ตัวซากุระเนี่ยไม่เคยเรียกชื่อโทยะเลยนะครับแต่ว่าเธอเนี่ยจะมักเรียกโทยะนะครับผมว่าโอซามะหรือว่าที่แปลว่าพระราชา ส่วนเสริมเรื่องที่4ก็คือมิสเตอร์มิสทีนนะครับที่เป็นอสูรอัญเชิญของซากุระเนี่ยอาจจะมีการอ้างอิงนะครับจากเทพนิยายและการ์ตูนแอนิเมชันนะครับที่มีชื่อเดียวกันก็คือตัวของ Puss in Boots Puss in Boots นะครับเป็นภาพยนตร์แอนิเมชัน comedy นะครับของอเมริกาในช่วงของปีพ.ศ. 2554 นั่นเองส่วนเสริมเรื่องที่5ด้วยความเป็นธรรมชาติของมิสเตอร์มิสเทนนะครับในฐานะของแมวตัวเขาเนี่ยจึงถือว่าโรงเรียนที่เฟียนาได้ดูแลเนี่ยเป็นอาณาเขตของเขาด้วยหลังจากที่เฟียนานะครับหรือว่าแม่ของซากุระเนี่ยได้ย้ายมาอยู่ที่อาณาจักรบุนฮิลตงโทยะนะครับได้มีการสร้างโรงเรียนขึ้นมาแล้วก็ได้ให้แม่ของซากุระนี่แหละกลายเป็นคนดูแล เพราะนี้ทำให้ตัวของมิสเตอร์มิสทีนเนี่ยที่เป็นคนคอยดูแลแม่ของซากุระทำให้เขาคิดว่าตัวของโรงเรียนเนี่ยเป็นอาณาเขตของเขาด้วย ส่วนเสริมเรื่องที่ 6 ก็คือ อาณาจักรปีศาจเซโนอาสเนี่ยเป็นที่ตั้งของวงแหวน teleport นะครับที่ teleport ไปยังห้องสมุดแห่งบาบิโลน ส่วนเสริมเรื่องที่ 7 ก็คือ อาณาจักรปีศาจเซโนอาสเนี่ยเป็นประเทศนะครับที่มีการปิดพรมแดนสำหรับชาวต่างชาติทั้งหมดเลย แล้วก็เป็นประเทศนะครับที่ไม่มีความเกี่ยวข้องกับประเทศอื่นๆในเชิงรุกอีกด้วยทำให้เหตุนี้นะครับทำให้อาณาจักรปีศาจเซโนอาสเนี่ยเหมือนกับอาณาจักรที่มีการปิดเลยนะครับปิดจากโลกภายนอกเลย ที่ไม่มีการติดต่อจากโลกภายนอก แล้วก็ไม่มีการทำการค้าขายอะไรเลย นี่ก็เป็นส่วนเสริมต่างๆ แล้วก็เรื่องราวต่างๆนะครับของซากุระนั่นเองข้อมูลในคลิปนี้นะครับถ้าหากมีส่วนผิดพลาดประการใดหรือว่ามีส่วนที่ตกหล่นยังไงเนี่ยผมต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับผมถ้าทุกคนชอบเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับที่ลงในช่องของ BasSenpai นั่นเอง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมว่าจะเป็นคลิปอะไรตัวละครจากเรื่องไหน ตัวละครจากซีรีส์เรื่องอะไร ก็ฝากทุกคนหน่อยคอยติดตามมาด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบายครับ